บ้าน
คุณสีบ้าน
คุณศรีเมือง
คุณสีเมือง
คุณผีบ้าน
คุณผีบ้าน
คุณผีเมือง
คุณผีเมือง
คุณทรงบ้าน
คุณทรงบ้าน
คุณทรงเมือง
คุณทรงเมือง
คุณอุดมบ้าน
คุณอุดมบ้าน
คุณอุดมเมือง
คุณอุดมเมือง
คุณเจ้าที่
เจ้าที่
คุณเจ้าทาง
คุณเจ้าทาง
คุณเจ้าทุ่ง
คุณเจ้าทุ่ง
คุณเจ้าท่า
คุณเจ้าท่า
คุณเจ้าป่า
คุณเจ้าป่า
คุณเจ้าเขา
คุณเจ้าเขา
คุณเจ้าห้วย
คุณเจ้าห้วย
คุณเจ้าหนอง
คุณเจ้าหนอง
คุณเจ้าคลอง
คุณเจ้าคลอง
คุณเจ้าบึง
คุณเจ้าบึง
คุณเจ้าวัง
คุณเจ้าวัง
คุณเจ้าถ้ำ
คุณเจ้าถ้ำ
คุณเจ้าดง
คุณเจ้าดง
คุณดำคุณดำดงคำติ
คุณดำรงธรรมจิ
คุณพระยาดงเย็นคำติ
คุณพระยาดงเย็นธรรมติ
คุณพระมหาสมุทร
คุณพระมหาสมุทร
คุณพระขุนเขาหิมาลัย
คุณพระขุนเขาหิมาลัย
คุณบิดา
คุณบิดา
คุณมารดา
คุณมารดา
คุณครูอุปัชฌาย์และอาจารย์
คุณครูอุปัชฌาย์และอาจารย์
คุณไตรสรณคม มีสติปัญญาญาณ รู้แจ้งในสัจธรรม คำสั่งสอน ขององค์สมเด็จไว้ พอไม่คิดก่อนเนาะ
เดี๋ยวก่อนโยมถวายก่อนเอาไว้
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ ยกพานท่านขึ้นนะคะ ยกพานท่านขึ้นก่อนอันดับแรกเนาะ
โยมไม่ไหวก็จับเฉยๆก็ได้บ้างโยม จับเฉยๆก็ได้นะเนี่ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โสทายะ
โสทายะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
พระพุทธมหามุนี ศรีสัตยะ ถวายศาลาทรงธรรม ถวายศาลาเรือนทอง ถวายศาลาเรือนแก้ว ถวายศาลามงคล ถวายพระแม่ธรณี ถวายพญานาค ถวายที่พักผู้ปฏิบัติธรรมชาย ถวายไฟฟ้าเข้าสู่สำนัก ถวายไฟโซลาร์เซลล์ ถวายน้ำบาดาล ถวายปั๊มน้ำและอุปกรณ์ ถวายสวนพุทธธรรม ถวายเครื่องประดับตกแต่งศาลา ถวายแจกันดอกไม้ ถวายค่าน้ำค่าไฟ ถวายร่วมสร้างศาลาไพศาล ถวายร่วมซื้อที่ดิน ถวายผ้าป่า และถวายทุกๆอย่าง เพื่อบูชา คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพระอรหันต์ คุณพระขีณาสพ คุณพระอริยเจ้า คุณพระพรหม คุณเทพ คุณเทวดา คุณบิดา คุณมารดา คุณครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ คุณสรรพคุณทั้งหลาย คุณครูสรรพครูทั้งหลาย คุณสรรพบารมีทั้งหลาย เพื่อเป็นบุญ เป็นบารมี ขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย มีฐานกาย ฐานจิต ฐานใจ ฐานฐานะ ฐานเศรษฐี ฐานธาตุ ฐานขันธ์ ฐานบารมีธรรม หนักแน่นมั่นคง แข็งแกร่งแข็งแรง มีศีล มีบารมีธรรม คุณธรรมที่ข้าพเจ้าได้มา ขอให้เจริญงอกงาม แผ่ซ่าน เกรียงไกรไพศาล ไปทั่วพื้นปฐพีดล ขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม มีสติปัญญาญาณ รู้แจ้งในสัจธรรม คำสั่งสอน ขององค์สมเด็จ